สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาแนะนำเครื่องนวดหน้ารุ่นใหม่นะคะ รุ่นนี้เป็นนวดหน้าไคโอนะคะไคโอยังไงคือว่าจะให้ทั้งความร้อนแล้วก็นวดร้อนได้แล้วก็นวดเย็นได้นะคะ แล้วก็ two in one เป็นแบบพกพาไร้สาย นี่แบบไร้สายอย่างนี้เลยนวดอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเป็นนวดสองหัวนะคะ หัวนี้หัวเล็กๆมีไว้ทำอะไร อันนี้นวดใต้ตาหางตานะคะ ลดอาการตาบวม ถุงใต้ตาเยอะ ริ้วรอยหางตานะคะ ลดได้หมดเลยนะคะ นวดใต้ตาเรานะคะ หรือว่าเอ่อใต้ตาคล้ำมีปัญหารอยคล้ำใต้ตาก็สามารถนวดได้ ตัวนี้ใช้นวดคู่กับครีมบำรุงผิวทั่วไป เซรั่ม เจลอะโลเวล่า หรือเจลวิซีอะไรได้หมดนะคะ ตัวนี้นะคะ วิธีใช้งานง่ายมาก ก็คือกดปุ่มตัวนี้นะคะ อันนี้จะมีฝาปิดนะคะ นี่เดี๋ยวจะเอาฝาออกก่อน นี่ นี่เลย ตัวนี้นะคะ กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ สามารถนวดร้อนแล้วก็ปรับเป็นโหมดเย็นได้ แสงสีแดงจะเป็นไฟ แอล อี ดี บำ- บำบัดผิวนะคะ ก็คือว่า อ่า ตัวนี้เนี่ยนวดร้อนก็จะช่วยเปิดรูขุมขน ให้สารอาหารบำรุงผิวเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้น อันนี้เมื่อกี้ทา อันนี้เดี๋ยวทาเซรั่มให้ไปแล้วนะคะ เราก็นวดเลยค่ะ ความร้อนจะช่วยเปิดรูขุมขน กระตุ้น กระตุ้นการทำงานของโลหิตนะคะ ตัวนี้ นวดเลยค่ะ นวดขึ้น นวดไปเลยนะคะ นี่ นี่นะคะ จะทำให้ผิวรีแลกซ์สบายผิวมากเลย นี่ นวดไปเลยนะคะ นวด นี่เลย นวดขึ้นนะคะ ใช้วิธีการนวดขึ้นนะคะ อืม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาลองนวดเย็นกันบ้าง กดปุ่มตัวนี้เหมือนกันค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแสงสีฟ้า นวดเย็นจะทำให้ผิว ลดการอักเสบของผิว แล้วก็ทำปิดช่วยปิดรูขุมขนด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่เลย ผิวแบบจะสบายเย็นๆ ให้ความรู้สึกเย็นนะคะ อืม พกพาง่ายนะคะ ตัวนี้ อ่า แนะนำให้นวดร้อนก่อนนะคะ เพื่อเปิดรูขุมขน แล้วก็ปิดด้วย ปิดท้ายด้วยการนวดเย็นค่ะ ก็เพื่อปิดรูขุมขนนะคะ ตัวนี้นะคะ เครื่องหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เอ๊ะ นวดเสร็จแล้วอย่าลืมนวดใต้ตาบำรุงผิวด้วยค่ะ เหมือนถ้าใครมี eye cream หรือว่าเซรั่มบำรุงใต้ตาก็ทาเซรั่มบำรุงใต้ตาไปก่อน แล้วก็นี่ มันจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาใช้นี้กัน แล้วก็ปาดเลยค่ะ ปาดเลย ตัวเครื่องก็จะทำงานของมันนะคะ หางตาริ้วรอย ตัวนี้ อันนี้เป็นแบบไร้สายนะคะ พกพาง่ายนะคะ กระทัดรัดไม่หนักนะคะ ตัวนี้ นี่ นี่เลยค่ะ เมื่อใช้งานเสร็จนะคะ ก็ปิดเครื่องนะคะ กดปุ่มตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใช้งานง่ายมาก หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องนวด two in one แบบสองหัวค่ะ